น้อยนิดเดียวครับโอ้โห ติดตามชมกันนะครับเหยื่อนะครับอ๊อดลำพยาลั่นทุ่งนะครับนี่ครับ เราอยู่ที่เขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ สวัสดีครับโปรไลท์ โอ้โหนี่เรามาดูกันหน้าดาตาจะเลยนะครับ วันนี้นะครับ เรามาถึงเขาแหลมเรามาเมื่อเมื่อเช้าไปเดินตลาดกันมาโอ้โหสนุกมากเลยเนาะ เนาะ เออนั่งอยู่บนรถเนาะ ใช่ ให้เขาเฝ้ารถ โอ้เนี่ยดูนะโปรไลท์ทิ้งให้เราเฝ้ารถนะครับเนี่ยนะครับ วันนี้ผมเอาทรงรุ่นใหม่นะครับนะครับลำยาลั่นทุ่งมานะครับนะครับ กัดแล้วครับเรียบร้อยครับ สุดยอดกับทรงรุ่นใหม่ครับถึงแม้ตัวจะป๊อกแต่ก็เร้าใจครับนี่ครับ
ตัวแรกมาแล้ว ตัวไม่ใหญ่มากครับ
นะน่าน่านี่นี่เดี๋ยวดูกันใกล้ๆเลยครับนี่
มาถึงแล้วครับเขาแหลม
มาถึงมาถึงเขาแหลมแล้วนะครับ นี่ โอ้ยสุดยอดจริง ๆเลยครับ
นะครับเต็มคำครับ
เต็มปากเต็มคำนะครับ
กัดไม่ต้องส่งเลยครับ
อันนี้เป็น ไม่ต้องส่งเลยสวนเลยใช่ไหมครับ
สวนเลยสวนเลย
โอ้สุดยอดมากยังไงก็ขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับโปรไลท์มีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆบ้างไหมครับ ในช่วงนี้
ก็ฝากติดตาม กบยางในค่ายอ๊อดลำพยาลั่นทุ่งมาด้วยนะครับ ฝากไว้
ในดวงใจสัก หนึ่งแบรนด์เนาะโอ้โหนี่เรามาเจอกันแล้วโอ้โหนี่ดิ้นกันดิ้นดิ้นดิ้นกันสุดๆนะครับ
ครับ
กัดแล้วสวนเลยนะครับโอเคครับแล้วเดี๋ยวยังไงก็มาติดตามชมกันนะครับในช่วงต่อไปนะครับครับผมขอบคุณมากครับ เข้าอีกแล้วนะครับ โดนเข้าแล้วอันนี้ทรงอะไรครับเนี่ยโปรไลท์
ไอ้กองครับ
กองไหนดูเป็นไงเนี่ย โอ้โหเต็มปากเต็มคำครับ ถ่ายไม่ทันนะครับถ่ายไม่ทันเดี๋ยวนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวขอ
เล็กใหญ่ เล็กใหญ่มิด